ฉีดยาฆ่าเพลี้ย จ้างโดรนมาฉีดแล้วบ่ตาย ของเลยลงมาซ้ำอีกเทื่อหนึ่ง พันกว่าบาท จ้างโดรน เจ้าของนำบาดเนี่ยมันบ่ตายเฮ็ดจั่งใด เขาอีเตี้ย เพลี้ยลงกิน เออขมอมขมไปแล้ว ไปไกลแล้วไปไกลแล้ว หน่วยปราบเพลี้ย <laughs> โอ้ย เขาก็ฉีดก็ลาย ให้หน่อยฉีดแล้วแล้ว บาดนี้ให้นี่ บังฉีดยาตายเดี๋ยวมาเอาบังสอง ก็เลย เดี๋ยวโยนอีกสองบังก็สิแล้ว เชียงหนึ่งตายแอดแซนเนาะเชียงพ่นยา เอาไปเผาเชียงบ่ดี อ่าไกลแล้วมองบ่เห็น ผักนางยางหญ้าก็บ่ได้เก็บ เออ นางยางหญ้า สิได้เก็บตัวเนี่ย ผักปังเอเล่แล้ว สวยๆผักปังกำลังต่อยอดยาวแล้ว อืม สิได้เก็บ ไปส่งแม่ค้าว่า